สำหรับนนท์อาชีพไรเดอร์คือเรื่องง่ายๆ ที่มีแค่การรับออเดอร์ ไปรับอาหารแล้วไปส่งให้ถึงมือลูกค้า แต่วันนี้ออเดอร์สุดท้ายของวันกลับไม่เป็นเช่นนั้น ผัดกระเพรากลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญ เมื่อนนท์ต้องเผชิญกับเงาของ หญิงสาวผู้เรียกร้องให้เขาส่งอาหารให้ถึงมือทั้งที่เธอได้จากโลกนี้ไปแล้วกว่า1 ปี จากความหวาดกลัวกลายเป็นความสงสัย นนท์เริ่มเข้าไปพัวพันกับปริศนาการตายของเธอ ข่าวบอกว่าเธอฆ่าตัวตายจากโรคซึมเศร้า แต่ในออเดอร์ผีที่ส่งมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า นนท์กลับเห็นร่องรอยของใครบางคน และรู้ดีว่านี่ไม่ใช่การตามหลอกหลอนธรรมดา แต่คือการขอความช่วยเหลือจากวิญญาณที่ถูกจองจำให้มาเปิดเผยความจริง แต่คำถามคือ นนท์จะปลดปล่อยเธอได้สำเร็จหรือไม่ หรือแท้จริงแล้ว เขาคือผู้ที่ต้องชดใช้ในวงจรแห่งความตายที่ถูกซ่อนไว้ เบื้องหลังคราบเลือดที่แห้งกรังของผัดกระเพราจานนั้น นนท์เป็นไรเดอร์ส่งอาหารมาแล้วเกือบ2 ปี เขาทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อส่งตัวเองเรียนมหาวิทยาลัยในวันหยุดสุดสัปดาห์ คืนวันพุธปลายเดือนที่ฝนทำท่าจะตก นนท์กำลังจะปิดแอปกลับบ้านอยู่แล้วเชียว แต่แล้วก็มีออเดอร์สุดท้ายเด้งขึ้นมาบนหน้าจอ ชื่อร้านครัวอาหารตามสั่ง และที่อยู่ปลายทางคือคอนโดมิเนียมเก่าพิมพ์ทอง นนท์รู้สึกใจหายเล็กน้อย เพราะเขาไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน แต่เมื่อเห็นว่าค่าจัดส่งค่อนข้างสูงกว่าปกติ เขาก็รีบกดรับทันทีโดยไม่ลังเล เมื่อไปถึงคอนโดพิมพ์ทอง นนท์ก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่ไม่น่าไว้วางใจ อาคารเก่าทรุดโทรม สีทาผนังหลุดล่อนเป็นทางยาว แสงไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่โถงทางเดินกระพริบถี่ๆตามจังหวะของสายฝนที่เริ่มโปรยปรายลงมา เสียงเห่าหอนของสุนัขตัวหนึ่ง ดังมาจากที่ไหนสักแห่งในอาคาร ยิ่งทำให้ความรู้สึกวังเวงเพิ่มขึ้นไปอีก นนท์มองดูเบอร์ห้องบนแอป ห้อง 8B เขาขึ้นลิฟต์เก่าๆที่ส่งเสียงเอียดอาดขึ้นไปถึงชั้น 8 เมื่อเขาเดินไปถึงหน้าห้อง 8B เขาพบว่าประตูถูกล็อกสนิท เขากดกริ่งครั้งหนึ่ง แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เขากดอีกครั้งและอีกครั้ง ความเงียบก็ยังคงเป็นคำตอบ นนท์รู้สึกหงุดหงิด เพราะเวลาแต่ละนาทีคือเงินสำหรับเขา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อโทรหาลูกค้า แต่สายก็ถูกตัดไปทันที ขณะที่เขากำลังจะเดินกลับลงไปที่ชั้นล่าง ก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นจากทางด้านหลัง เอาไปแขวนไว้ที่ลูกบิดประตูนั่นแหละค่ะ นนท์หันกลับไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเสื้อยืดสีขาวเปื้อนคราบสกปรก ใบหน้าของเธอซีดเผือดจนผิดปกติ ลูกค้าไม่อยู่หรอครับ นนท์ถาม สงสัยคงออกไปทำงานแล้วมั้งค่ะ เธอตอบด้วยเสียงเรียบๆ นนท์รู้สึกแปลกใจ แต่ก็ตัดสินใจทำตามที่เธอแนะนำ เขานำถุงผัดกะเพราไปคล้องไว้ที่ลูกบิดประตูห้อง 8B และถ่ายรูปส่งลูกค้าตามปกติ ทันทีที่เขากดส่งรูป ภาพก็ปรากฏขึ้นว่าการจัดส่งเสร็จสมบูรณ์ และเขาได้รับสายเรียกเข้าจากลูกค้า เสียงของผู้หญิงที่พูดจากปลายสาย ฟังดูเหมือนหุ่นยนต์และเย็นชา แขวนไว้ที่ลูกบิดเลยนะ เดี๋ยวจะจ่ายเงินให้ทีหลัง นนท์รู้สึกงง แต่เมื่อนึกถึงหญิงสาวคนเมื่อครู่ เขาก็คิดว่าเธอน่าจะเป็นคนในครอบครัวของลูกค้า และรีบขับมอเตอร์ไซค์จากไป โดยไม่ได้คิดอะไร วันรุ่งขึ้น แบตโทรศัพท์ของนนท์ก็เริ่มจะหมดลง แต่แล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาอีกครั้ง ออเดอร์จากลูกค้าชื่อพิมพ์ ไปยังคอนโดพิมพ์ทอง ห้อง 8B ด้วยออเดอร์เดิม ผัดกระเพรา เขารู้สึกประหลาดใจและขุ่นเคืองเล็กน้อย เพราะครั้งที่แล้วยังไม่ได้เงินค่าอาหารเลย แต่เมื่อคิดว่าอาจจะได้ค่าอาหารค้างจ่าย และค่าส่งของวันนี้พร้อมกัน เขาก็ตัดสินใจไปที่นั่นอีกครั้ง เมื่อไปถึงหน้าห้อง 8B นนท์พบว่าถุงผัดกระเพราที่เขาแขวนไว้เมื่อคืน ยังคงอยู่ที่เดิม ถุงยังคงเป็นรูปเป็นร่างเดิม ไม่มีการฉีกขาดหรือร่องรอยการแกะเลย เขารู้สึกสับสนอย่างมาก จึงตัดสินใจโทรหาลูกค้าเพื่อสอบถามเรื่องนี้ แต่ไม่มีใครรับสาย เขาจึงถ่ายรูปถุงอาหารใบเก่าและใบใหม่ แล้วโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวด้วยความหงุดหงิด ใครรู้จักลูกค้าห้อง 8B คอนโดพิมพ์ทองบ้างครับ ผมมาส่งอาหาร2 วันติดยังไม่ได้เงินเลย โพสต์ของเขากลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว มีคนเข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก แต่คอมเมนต์หนึ่งทำให้เขาต้องหยุดนิ่งและอ่านซ้ำๆ ห้อง 8B เป็นห้องของเพื่อนฉันเองค่ะ ชื่อพิมพ์ เธอเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วจากโรคซึมเศร้า นนท์รู้สึกราวกับถูกฟ้าผ่าลงกลางตัว ความสับสนและความกลัวเข้าแทนที่ความโกรธ เขาไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับ แต่คอมเมนต์นั้นทำให้เขานึกถึงความผิดปกติหลายอย่าง ทั้งคอนโดเก่าที่ดูไร้ชีวิตชีวา แสงไฟที่กระพริบ เสียงโทรศัพท์ที่เหมือนหุ่นยนต์ และหญิงสาวหน้าซีดคนนั้น เมื่อเรื่องราวของนนท์เป็นที่พูดถึงในวงกว้าง เขาก็ตัดสินใจที่จะกลับไปที่คอนโดพิมพ์ทองอีกครั้งเพื่อพิสูจน์ความจริง เขายังคงได้รับออเดอร์ผีจากพิมพ์ทุกๆ2-3 วัน โดยมีเสียงเดิมๆ พูดซ้ำๆว่า แขวนไว้ที่ลูกบิดเลยนะ เดี๋ยวจะจ่ายเงินให้ทีหลัง แต่เมื่อเขาไปถึง เขาก็พบว่าออเดอร์ใหม่ปรากฏขึ้นข้างๆ ถุงผัดกระเพราอันเก่าที่ยังคงห้อยอยู่ที่เดิม นนท์ตัดสินใจ live stream การเดินทางไปที่คอนโดพิมพ์ทอง และเมื่อเขาไปถึงหน้าห้อง 8B เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านในห้อง เสียงที่คล้ายกับเสียงกระซิบเบาๆจากปลายสายโทรศัพท์ แขวนไว้ที่ลูกบิดเลยนะ ผู้ชมใน live stream เริ่มแสดงความคิดเห็นอย่างตื่นตระหนก ว่าเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในห้องที่มืดสนิท และเห็นใบหน้าหญิงสาวคนหนึ่ง แอบมองผ่านประตูที่เปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ในวันต่อมา นนท์ตัดสินใจจะเลิกส่งอาหาร เพราะเขากลัวออเดอร์จากผี แต่สิ่งที่ทำให้เขาช็อกที่สุดคือ เมื่อเขาเปิดประวัติการทำงานในแอป เขากลับไม่พบออเดอร์ใด ๆ จากพิมพ์เลย ราวกับว่าออเดอร์เหล่านั้นไม่เคยมีอยู่จริง นนท์เข้าใจแล้วว่าบางครั้งวิญญาณก็เพียงต้องการจะทำซ้ำๆในสิ่งที่ตัวเองทำเป็นกิจวัตรในห้วงสุดท้ายของชีวิต และเขาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวงจรแห่งความหลอนนั้นโดยไม่ตั้งใจ ทุกๆ2-3 วัน แอปในโทรศัพท์ของเขาจะแจ้งเตือนด้วยเสียงที่น่าขนลุก คุณมีออเดอร์ใหม่จากพิมพ์ และเขาก็รู้ดีว่าออเดอร์นั้นไม่ได้มาจากลูกค้าที่หิวโหย แต่มาจากวิญญาณที่ถูกจองจำในอดีต นนท์ใช้ชีวิตอยู่ในความหวาดระแวงตลอดหลายวันหลังจากที่เขาได้รับออเดอร์ผีที่ไม่มีในระบบ เสียงเรียกเข้าจากเบอร์ปริศนาในยามค่ำคืน กลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาไม่เลิก เสียงของพิมพ์ที่ดังออกมานั้นน่าขนลุกยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ผัดกะเพราของฉันเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ นนท์หวาดกลัวจนแทบสิ้นสติ แต่สิ่งที่ทำให้เขายิ่งกว่าหวาดกลัว คือความรู้สึกไร้ทางหนี เขาไม่สามารถปิดโทรศัพท์ได้ เพราะทันทีที่เขาปิดเครื่อง เสียงกรีดร้องและเสียงข้าวของตกแตก ก็ดังขึ้นในบ้านของเขา ราวกับมีใครบางคนอยู่ในห้องด้วย ด้วยความสิ้นหวัง นนท์จึงตัดสินใจกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด นั่นก็คือโพสต์ใน Facebook ที่ทำให้เรื่องราวของเขาเป็นไวรัล เขาไล่อ่านคอมเมนต์ทั้งหมดอีกครั้ง และกลับไปดูรูปภาพที่เขาถ่ายไว้เพื่อส่งออเดอร์ในคืนแรก เขาเริ่มซูมเข้าไปดูภาพอย่างละเอียด และสิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ที่มุมขวาของถุงผัดกะเพราใบแรก มีรอยเปื้อนสีเข้มเล็กๆ ซึ่งดูคล้ายกับคราบเลือดที่แห้งแล้ว นนท์มองดูรูปที่สองที่เขาถ่ายไว้ในวันถัดมา เมื่อไปส่งออเดอร์อีกครั้ง และพบว่าคราบนั้นหายไป เขาแน่ใจว่าคราบนั้นไม่ได้เป็นคราบจากผัดกะเพรา เพราะมันมีสีที่ต่างออกไปอย่างชัดเจน นี่เป็นสิ่งที่พิมพ์พยายามจะบอกเขาใช่ไหม ว่าในถุงผัดกะเพรานี้มีอะไรบางอย่างที่สำคัญ นนท์กลับไปที่คอมเมนต์ของหญิงสาวที่บอกว่าพิมพ์เสียชีวิตไปแล้ว เขาลองเข้าไปดูโปรไฟล์ของเธอและส่งข้อความไปหาทันที หญิงสาวคนนั้นชื่อก้อย เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของพิมพ์ ก้อยเล่าว่าในวันที่พิมพ์เสียชีวิตนั้น ตำรวจสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย เพราะโรคซึมเศร้า แต่ก้อยไม่เชื่อ นนท์จึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาพบเจอให้ก้อยฟัง รวมถึงเรื่องคราบปริศนาบนถุงอาหารด้วย ก้อยถึงกับตกตะลึง และบอกนนท์ว่า พิมพ์เป็นคนรักความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก การที่เธอจะทำอาหารหกเลอะเทอะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้เลย และที่สำคัญ ผัดกะเพราคืออาหารที่พิมพ์ทำให้แฟนหนุ่มของเธอทานเป็นมื้อสุดท้าย ก่อนที่จะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง หลังจากคุยกับก้อย นนท์รู้สึกเหมือนทุกชิ้นส่วนของปริศนากำลังต่อเข้าหากัน เขาโทรศัพท์ไปหาเพื่อนของเขาซึ่งเป็นตำรวจ และเล่าเรื่องทั้งหมดที่เขาเจอให้ฟัง แต่เพื่อนของเขาบอกว่า ข้อมูลที่นนท์มีนั้นยังไม่เพียงพอที่จะเปิดคดีใหม่ได้ และถ้าเขาเข้าไปในที่เกิดเหตุคนเดียวอาจจะเป็นอันตรายได้ แต่แล้วในคืนนั้นเอง นนท์ก็ได้รับออเดอร์ผีจากพิมพ์อีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่แค่ข้อความแจ้งเตือน แต่มีรูปภาพแปลกๆแนบมาด้วย เป็นรูปภาพที่พร่ามัวของผัดกระเพราจานหนึ่ง แต่ภาพนั้นไม่ได้ถ่ายจากมุมสูงเหมือนปกติ แต่มันเหมือนถูกถ่ายจากใต้โต๊ะ นนท์มองไปยังรายละเอียดของภาพ และเห็นเงาของรองเท้าคู่หนึ่งที่สวมอยู่บนพื้น ซึ่งเต็มไปด้วยคราบผัดกระเพรา นี่คือกับดักที่คนร้ายวางไว้ เขาไม่ได้ต้องการแค่อาหาร แต่ต้องการล่อนนนท์ให้ไปที่คอนโดเพื่อกำจัดเขา แต่วิเคราะห์จากรูปภาพแล้ว ดูเหมือนว่าวิญญาณของพิมพ์ก็พยายามจะสื่อสารบางอย่างผ่านภาพนี้เช่นกัน นนท์ตัดสินใจเดินทางไปที่คอนโดพิมพ์ทองทันที แต่เขาไปไม่ถึงชั้น 8 เขากับเพื่อนตำรวจแอบขึ้นไปถึงแค่ชั้น 7 เพื่อซุ่มรอสังเกตการณ์เขาเห็นชายในชุดสีดำกำลังเดินออกมาจากห้อง 8B พร้อมกับถุงผัดกระเพราที่ถือมา ชายคนนั้นมีรูปร่างสูงใหญ่ และที่น่าตกใจคือ เขาเป็นคนเดียวกับคนที่อยู่ในรูปถ่ายจากใต้โต๊ะที่นนท์ได้รับก่อนหน้านี้ นั่นมันฆาตกรตัวจริง นนท์กระซิบกับเพื่อนตำรวจ เพื่อนของเขารีบวิทยุแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาเสริมทันที แต่แล้วนนท์ก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นว่าชายคนนั้นไม่ได้ลงลิฟต์แต่กลับเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ ราวกับรู้ว่ามีคนรอเขาอยู่ที่ชั้นล่าง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของนนท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงกรีดร้องที่น่ากลัว แต่เป็นเสียงที่คุ้นเคย เสียงของหญิงสาวในชุดเสื้อยืดสีขาวที่เขาเจอในคืนแรก อย่าขึ้นไปนะ เขาจะฆ่านายเหมือนที่ฆ่าฉัน นนท์รู้สึกเหมือนโดนแช่แข็ง ชายคนนั้นได้ขึ้นไปถึงชั้น 11 ซึ่งเป็นชั้นดาดฟ้าของคอนโด และเขาก็กำลังจะกระโดดลงไปเพื่อหลบหนี ตำรวจที่นนท์โทรไปกำลังวิ่งขึ้นไปบนชั้น 11 เพื่อจับกุมชายคนนั้น แต่ชายคนนั้นก็พยายามจะต่อสู้กับตำรวจ แต่แล้วจู่ๆแสงไฟบนทางเดินชั้น 11 ก็เริ่มดับลงทีละดวงดวง และมีเสียงร้องกรีดร้องของชายคนนั้นดังขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่ง ราวกับมีใครกำลังจัดการกับเขาอยู่ และหลังจากนั้นไม่นานเสียงก็เงียบลงไป เมื่อตำรวจมาถึงชั้น 11 พวกเขาก็พบกับชายคนนั้นที่กำลังนอนหมดสติอยู่บนพื้น มีรอยเล็บเป็นทางยาวบนใบหน้า และมีรอยช้ำบนลำคอ ตำรวจนำตัวชายคนนั้นไปสอบสวนทันที และเขาก็ยอมสารภาพว่าเขาได้ฆาตกรรมพิมพ์ และพยายามจะทำให้นนท์เป็นผู้ต้องสงสัย ในคืนนั้นเอง ขณะที่นนท์กำลังหลับ ก็มีเสียงโทรศัพท์เข้าอีกครั้ง คราวนี้เสียงที่ดังขึ้นมาไม่ใช่เสียงหุ่นยนต์ที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของหญิงสาวที่ดูอ่อนโยน ขอบคุณนะสำหรับออเดอร์ผัดกระเพรา เสียงของพิมพ์ดังขึ้นก่อนจะหายไปอย่างสงบ พร้อมกับสายที่ถูกตัดไป นนท์เข้าใจแล้วว่า บางครั้งการที่วิญญาณไม่ไปสู่สุคติ ไม่ใช่เพราะมีความอาฆาตแค้น แต่เป็นเพราะยังคงมีเรื่องที่ยังค้างคาใจอยู่ และเขาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเธอให้ได้พบกับความสงบสุขในที่สุด เขาลบแอปส่งอาหารทิ้งไปตลอดกาล และตั้งใจที่จะใช้ชีวิตใหม่ที่ได้มาจากความกล้าหาญที่ได้จากออเดอร์ผีในคืนนั้น บางครั้ง ปริศนาที่น่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่เรื่องของผี แต่เป็นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในความจริงที่คาดไม่ถึง และแม้เรื่องราวของนนท์จะจบลง แต่ความหลอนอาจจะยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ตัวคุณ ถ้าชอบเรื่องเล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนๆในตอนต่อไปนะครับ แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์หลอนๆขณะทำงานหรือเดินทางบ้างไหม คอมเมนต์เล่าให้ฟังข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไป